แบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยรักษามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่า รู้สึกว่า สิบครั้งได้แล้วเนาะ
ค่ะสิบสิบสิบกว่าครั้งแล้วมั้งคะ
ไม่ถึงเดือน
ถ้าจำ ไม่ถึงเดือนสิบ
ตั้งแต่สิบเก้า
เอ่อสิบเก้าสิงหา
สิบเก้าสิงหาวันนี้วันที่
ค่ะ อ่า เจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ดหรือแปดกันยา
ที่แปด เจ็ด แปดเจ็ดหรือแปดกันยามั้งคะ
แปดกันยา อ่าแปดกันยา
ค่ะ
รักษามานี้เป็นไงบ้างลักษณะผื่นลักษณะ
เอ่อ หนูฉีดยา สารสเตียรอยด์กินยาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ ตอนเริ่มเริ่มมาฉายแสงวันแรกวันที่สิบเก้าเลยพอเข้าอบรมเสร็จก็กลับมาฉายแสง ก็ก็ตั้งแต่นั่นมาก็ มันขับก่อนมันจะขับ ขับขับออกเออแบบ ทั้งตัวขึ้นทั้งตัวปกติไม่ค่อยได้ขึ้นทั้งตัวนะนี่ขึ้นทั้งตัวทั้งหัวทั้งอะไรพอเสร็จปุ๊บมันก็ มันก็หลังจากอ่าอาทิตย์ที่สอง
อืมสองอาทิตย์
ดีขึ้น ค่ะสองอาทิตย์เอง
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ จนจนจนตอนนี้ค่ะดีแบบ อ่าตอนนี้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนูนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ เวลาเวลาทั้งตัวเนี่ยรู้หมดเลยเพราะมันเรียบไปหมดแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นอ่า ขุยขุย
ครับ
ขุยขุยบางๆก็ก็ ยังไงอะ มันบางหมดแล้วอะตอนเนี้ยยังเพียงแต่ว่ามันยังไม่หายเป็นเนื้อสนิทเท่านั้นเอง มันก็
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ตอนตอนนี้ค่ะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ อีกสักระยะคงจะดี เรียบร้อยเพราะเราปฏิบัติตัวด้วยไง อาหารการกินอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างค่ะคุณหมอ
ออกกำลังกาย
ด้วย
ทุกเช้า
ทุกเช้าค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้แบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องได้สักสี่วันหรือห้าวัน
อืม
สี่วันหรือห้าวันอย่างน้อยๆต้องออกกำลังกายด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเลย
เยี่ยมเลย โอ้
<laughs> ไม่เคยเลยไม่เคยเลยเพราะว่า
ไม่เคยออกเลย
แฟนเขาก็เป็นคนดีไงเขาก็จะเราทำมาหากินเขาจะไม่ว่าเพราะตักก็พอตื่นทำงานปุ๊บเขาก็หนูจะขายของตลอดใช่ไหมคะ
อืม